สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม The Darkest Tales นะครับผมใน part ที่ 5 กันแล้วนะครับผมหลังจากตอนที่แล้วนะครับผมที่เราได้ทำการไป สู้กับนางฟ้าฟันน้ำนมนะครับเพื่อทำให้ความปรารถนาของจินนี่เป็นจริงนะครับแล้วก็ไปสู้กับสโนไวท์นะครับ <laughs> สโนไวท์ที่เป็นแจ็คสเปโร่อะแม่งงงมากเลยมันเกี่ยวข้องอะไรกันวะคำขอของยักษ์ในตะเกียงนะครับหรือจินนี่นะครับคำขอที่3นะครับคำขอสุดท้ายก็คือเขาต้องการที่จะให้เราไปสู้กับเป็นอะไรนะเด็กที่บินได้หรือสักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เดาว่าน่าจะเป็นอลาดินนะครับคิดว่า <laughs> ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับจากป้ายที่เขาชี้มาก็คือให้เราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอันนี้จากรอบแล้วเราได้ skill อันนี้มานะฮะเราได้ skill เขาเรียกนะปีนกำแพงมานะครับอันนี้ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากนี่เราก็ปีนขึ้นมาตรงนี้เขาชี้ไปตรงไหนวะเนี่ยเขาชี้ไปข้างบนนู้นเหรอ นี่คนแคะอย่าลุงคนแคะจะทำอะไรนี่โกนหัวโกนหัวหน่อยโจ๊ะนี่เรียบร้อย ว้าย โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหกับดักซ้ำก็มานี้ เฮ้ยเดี๋ยวโอเคไปฝั่งนู้นไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งกับพวกเองแล้ว ฉันจะไปแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ยตรงนี้เรายังไม่เคยมาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมรู้สึกเหมือนผมเอา skill ออกไปอันนึงนั่นไงจริงด้วย เอา skill ไหนออกไปวะนี่น่าจะ skill นี้นะเราไปไหนวะเนี่ยเราต้องไปฝั่งนู้นอีกเหรอ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีกับดักอยู่ข้างหน้าเราอันนึงให้เรากระโดดข้ามไป อ่ะ อยู่ข้างบนนี้ฮะ เจ้าหมีดูนั่นสิตอนนี้เราปีนกำแพงพวกนี้ไปจนถึงด้านบนได้แล้วนะปีนกำแพงหมายถึงกำแพงอันนี้เหรอ โอ้ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดโอ้โหโอ้โหเก่งมากเก่งมากโอ้โหพี่หมีสุดยอด มาแล้วอันนี้ไปตรงไหนต่อวะนี่ นี่โอ้โหเอาวะมาแล้ว พี่หมีนักปีนกำแพง บินขึ้นไปเลยเฮ้ย cutscene ดูสินางฟ้าฟันน้ำนมกำลังสร้างอะไรบางอย่างด้วยอะ ไหน
And why should we care?
แล้วเราจะสนใจทำไมอ่ะโอ้
Oh,
มันดูเหมือนอาวุธไปเอามันกันเถอะ
it looks like a weapon. Let's go get it.
เฮ้ยอาวุธว่ะ นางฟ้าฟันน้ำนมเราขออาวุธที่นายกำลังจะสร้างได้หรือไม่อันนี้ โอ้ยมันยังไงวะฮะ โว้ว
Oh, a boomerang.
มันคือบูมแมลงเหรอเนี่ยงานนี้ได้สนุกแน่เลยอ่ะโอ้ยได้บูมแมลงมาระวังให้ดีคุณจะไร้อาวุธจนกว่ามันจะกลับมาหาคุณอ๋อ
This will be fun.
บูมแมลงที่ว่านั้นเดี๋ยวก่อนลองใช้ดูดิ นี่แน่ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะคือเราไม่ใช้อันนี้แล้วเหรอ <laughs> คือเราไม่ใช้ธนูแล้วเหรอคือมันกลายเป็นบูมแมลงแทนแล้วอ่ะเนี้ยโอเคไม่เป็นไรฮะอันนี้แต่มันก็เท่อยู่นะ เฮ้ยมาแล้วมาทางไหนก็ไม่รู้เฮ้ยไอ้ซูเปอร์แมนนั่นมันโอ้ยเดี๋ยวมึงยิงทะลุมาได้ยังไงเนี่ยอ๋อ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเกินไปแล้วนะเกินไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยว มึงยังไงวะฮะผมว่านี่มันน่าจะเป็นบอสแล้ว อ้าวขึ้นไปยังไงวะเนี่ย อ้าว ฮะ ขึ้นไปบ่ถึงอ๋อหรือว่าต้องปาวะ ผม <laughs> นี่ สุดยอด มาแล้วโอ้โห จึ๊บ โอ้ยมา checkpoint อีกอันหนึ่งแล้วไปตรงไหนต่อวะน่าจะไปฝั่งนู้น นี่มั้ง เล็ง จึ๊บไปตรงนู้นเดี๋ยวก่อนนะถึงไหมเนี่ย จึ๊บ เอ้ยเป็นไงด้วยความแม่นยำในการกระโดด มาแล้วผมว่าน่าจะถึงจุด ที่เขาเรียกว่าใกล้จะสู้กับบอสแล้วแม่เนี้ยต้องลานบอสแล้วล่ะสักทีนึงเหอะมาแล้วเจ้าหมี
This place is creepy.
ที่นี่มันดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ
More than just creepy.
มันมากกว่าน่ากลัวอีกนะ
It's downright terrifying.
มันขนหัวลุกเลยล่ะไม่อยากเชื่อเลย ว่านี่จะเป็นฝันของอลิเซีย
I can hardly believe we're in Alicia's dreams.
And unfortunately, it's just going to get worse and worse.
แล้วมันก็จะแย่มากขึ้นเรื่อยๆปีศาจพวกนั้นมันกัด
These demons are
กินจิตใต้สำนึกของเธออารมณ์และความรู้สึกของเธอไม่มีทางที่รู้ได้เลยว่าเธอจะเป็นยังไงถ้าเราไม่กำจัดพวกมัน
Knows what will happen to her mind if we don't destroy them quickly.
ให้เร็วที่สุด อ่ะ
Whoever's doing all this to her will pay.
ใครก็ตามที่ ทำแบบนี้กับเธอ สมควรโดนลงโทษ
I can assure you of that.
ข้าขอรับรองเลย อ้าวมีการหึงหวงมีการแบบอยากจะปกป้องนะฮะจำได้ว่าตอนแรกนี่คือแบบเล่นตัวจัดเลยอันเนี้ย <laughs> อ๋อนี่เป็นละอองเราบินได้อันเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโดนแล้วโดนแล้วอันเนี้ยเอ้ยสู้กลางเวหาว่ะเพื่อนเอาดิอยากสู้กลางเวหามานานแล้วเอ้ยเดี๋ยวอย่าโดนหนามนะถ้าโดนหนามนี่น่าจะเจ็บตัวแน่นอนโอ้ยโดนเฮ้ยพวกนี้มันถึกเหมือนกันนะนี่เดี๋ยวไอ้พวก fairy พวกนี้มันเกินไปแล้วนะกดรัวๆแม่งกดรัวๆแม่งเลย โอ้แล้วบินสูงมาก สูงสุด สูงสุดๆอันนี้ เอ้ยอะไรวะเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนทำไมมันหยีจัง
Watch out, Bear, right behind you!
ระวัง เจ้าหมีข้างหลัง อะไร
There's nothing behind me, only my shadow.
ข้างหลัง ข้าไม่มีอะไรเลยนะมีแต่เงา
Oh,
เท่านั้นโอ้
bring it on!
เข้ามาเลย เฮ้ยตัวอะไรอะ สู้ได้จริงเหรอพี่หมี อันนี้เออ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาดิมาดิมาดิมาโอ้อะไรยิงเลเซอร์ได้ด้วย ยิงเลเซอร์ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอนี่โจ๊ะเอาขวานไปกิน เอ้ยอะไรอะไรอะไรช้าๆอย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้กินบอกแล้วมันไม่ได้กินมันไม่ได้กิน อะไรอะไรเซโร่เซโร่อย่างนั้นเหรอนี่โจ๊ะเขาให้มันไม่มีหลอดเลือดวะ เฮ้ยแป๊บไอตัวเขียวๆที่มันอยู่ในฟองนั่นคืออะไรอะ peter pan เหรอ โอ้ยโดนเลยโดนเลยแต่มันทำ damage แค่หนึ่งทีเท่านั้นอันนี้อย่าไปกลัวอย่าไปหยองแล้วมัน นี่ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบอกให้แป๊บหนึ่งไงบอกให้แป๊บหนึ่งไงอันนี้บอกให้แป๊บหนึ่งแล้วขอฮิวเลือดแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอ ไอ้มันปล่อยไม่พักเลยเฮ้ยไอ้หมอนี่ มันปล่อยไม่พักเลยนี่แน่ เฮ้ยเราปลดปล่อยเขาได้ แล้ว
Not bad for a miserable old bear.
ก็ไม่แย่ สำหรับหมีแก่นะเจ้าช่วยข้าไว้จากเงานั่นน่ะ
You saved me from that shadow.
Little brat.
เจ้าเด็ก เปรต
Did nobody ever teach you manners?
ไม่มีใครสอนมารยาทให้หรือไงอ่ะ
You're all the same,
ผู้ใหญ่ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมด
grown-ups.
นั่นแหละ
You think you can teach us how to live,
คิดว่าตัวเองสามารถสอน วิธีใช้ชีวิต
how to be wise.
วิธีทำให้ ฉลาดขึ้นได้
But just because you don't
แก่เพราะอยู่มานานไม่ได้หมายความ ว่าจะมาเที่ยวสอน
it doesn't mean you can carry on running through us.
ใครก็ได้นะ
I don't claim to be the wisest, but I'm not stupid enough to believe you're a normal kid.
ข้าไม่ ได้มาที่นี่เพื่อ เรื่องนั้นหรอกนะ และข้าก็ไม่ โง่พอที่จะคิดว่าแกเป็นเด็ก
You stink of death.
ธรรมดาด้วย ความตายปกคลุม แกไปทั่ว
You were controlling that shadow, weren't you?
แกควบคุม เงานั่นใช่ไหม
You're a shrewd one, Grandpa.
ฉลาดเหมือนกันนี่นาคุณ ปู่
I'll make you an offer.
ข้ามีข้อเสนอมาให้ ข้าจะให้ดื่ม
I'll allow you to drink from my fountain of youth.
น้ำ จากน้ำพุ แห่งความเยาว์วัยของ ข้า
A single drop will make you at least 10 years younger,
แค่หยดเดียว ก็หนุ่มขึ้นอีก 10 ปี แล้วข้าจะ ปล่อยเจ้าไปข้าไม่อยากต่อสู้
and I'll let you go.
ผิวสวยๆของข้ามันจะเสียเอานะ
I'd rather not fight. It would risk ruining my flawless skin.
ไอ้หมอนี่มันหน้ามันไส้มากเลย
This thing.
<laughs> สิ่ง นี้เหรอ
Don't tell me it's...
อย่าบอกนะว่า
It's an elixir of youth.
มันคือน้ำพุอมฤต แห่งความเยาว์วัยยังไงล่ะ
Don't make that face. All those brats ever thought about was playing games.
อย่าทำ หน้าแบบนั้นสิ เด็กโง่ทั้งหลายสนใจ แต่เล่นเกม
It didn't take much for me to lure them with my pan flute,
ข้า เป่าขลุ่ยนิดเดียว พวกมันก็วิ่งตาม ข้ากันหมดแล้ว
like so many mice.
เหมือนหนูไร้ สมองเลยอะ
I killed those other demons because it was my duty.
ข้าฆ่าปีศาจทั้งหลาย เพราะมันเป็นหน้าที่ของข้าแต่สำหรับแกมันมากกว่านั้น
But with you, it's personal. I'm gonna cut you to pieces.
ข้าจะสับแกเป็นชิ้นๆเลย เฮ้ย เอาแล้วนี่บอสของจริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยบอสของจริง บอสของจริง เฮ้ยมันเสกเงามาอีกแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยมันอันนี้ได้ โอ้เดี๋ยวไอตัวเดี๋ยวเล่นไอเงาก่อนแล้วกันนะ มันแสบมันแสบ โอ้ยไอ้นี่ก็แสบพอๆกันเลย โอ้ยเดี๋ยวโดนไปหนึ่งฮิตเลย นี่แน่ นี่แน่ หายไปยังเงาอ่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวทำได้แสบเดี๋ยวก่อนทำเรื่องให้เต็มเข้าไว้แค่นี้ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนแล้วนี่ นี่ โอ้เดี๋ยว นี่อะไรไปไหน ไปไหน ไปไหนไอเด็ก อะไรอย่าเล่นมุกอย่างนี้ อย่าเล่นมุกอย่างนี้เยอะ มันอ่านง่าย มันอ่านง่าย มันอ่านง่ายเข้าใจไหมฮะ เอาแน่นิ่ง หรือเฟส2กันนะ เฟส2นี่หว่านี้ชิบหายแล้ว โอ้ย น้ำพุแห่งความเยาว์วัยมันกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้เราลอยได้ เราบินไม่ได้ เอ๊ะเรากระโดดไม่ได้แล้ว ไปไหน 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 นี่แน่ โจ๊ะ เอาขวานทุบมัน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว มาทำไม มาทำไม นี่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ฮ่าฮ่าฮ่านี่โจ๊ะโจ๊ะเรียบร้อย แตกสะเด็ดเก้งไปอันนี้ โอ้ย แล้วโดนเข้าด้านมืดอีกแล้ว เด้เดดาดา
Oh no, not
ไม่เอาหน้าอีกแล้วเหรอ
again.
Look who came back to see me.
ดูสิ ว่าใครกลับมาหาข้าน่ะ
Any chance of finding out who you are
ข้าจะมี โอกาสรู้ไหม ว่าเจ้าเป็นใครอ่ะ แล้วเจ้าต้องการ
and what you want from me?
อะไรจากข้ากัน
Who do you think I am?
เจ้าคิดว่าข้า เป็นใครล่ะ
A sadistic nightmare demon?
ปีศาจฝันร้าย จอมซาดิสเหรอมั้ง
You really are very astute bear.
ช่างเป็นหมีที่ ฉลาด ข้าจะเป็นทุกสิ่งที่เจ้าต้องการเลย
I'll be whatever you want to be.
และหน้าที่แรกของข้าก็คือ การเป็นคนใน
And my first duty as a demon will be to open your eyes.
สายตาเจ้ายังไงล่ะ
As if I could trust.
คิดว่าข้าจะเชื่อเจ้าเหรอ
Let's talk about the monster you just defeated.
พูดเรื่องสัตว์ประหลาด ที่เจ้าเพิ่งจัดการกันเถอะ ไม่คิดว่ามันแปลกเหรอ
Doesn't it seem strange to you
ที่ในฝันของเด็กผู้หญิงมีแต่สิ่งมี
that a creature so full of selfishness,
ชีวิตที่เห็นแก่ตัว เลวทรามและโหดร้ายแบบนี้กันน่ะ
so rotten and treacherous, could live in the dreams of a little girl?
Where are you going with this?
อยากจะให้ข้าพูดอะไรกันแน่ เดี๋ยวสิ
Wait.
ข้ารู้สึกแปลก
Oh, I don't feel very well.
แล้วก็ เวียนหัวชะมัดเลยอะ
My head's spinning.
Do you really believe a monster can dwell in the mind of someone who doesn't share the same darkness?
เชื่อหรือว่าสัตว์ประหลาดสามารถอยู่ในจิตใจ ของคนที่ไม่ ชั่วร้ายได้อะ
How dare you compare Alicia to a little boy who steals human lives out of pure selfishness?
กล้าดียังไง ถึงเปรียบเทียบอลิเซียกับเด็กผู้ชายที่พราก ชีวิตคนอื่นเพราะความเห็นแก่ตัว ข้าไม่ยอมให้เจ้า
I won't let you talk about her like that.
พูดแบบนั้นหรอกนะ
Ooh, we get very riled up when it comes to your little girl, don't we?
โอ้แ ค่พูดเรื่องเด็กคนนั้นก็ ทำให้เจ้าโกรธ ได้สินะ แล้วแต่เจ้าเลย จริงๆแล้วข้าก็
Believe what you like.
แค่อยากหลอกล่อเจ้า
The truth is that I mainly wanted to distract you and waste time.
และทำให้เสียเวลาก็ เท่านั้นเองอะ
Distract me
หลอก ล่อจากอะไรกัน
from what?
From the fact that,
จากความจริงยังไง ล่ะ
even as we speak, I am slowly absorbing your powers.
ความ จริงที่ว่าข้ากำลังดูดซับพลัง ของเจ้าอย่างช้าๆ
You...
เจ้า
what?
อะไรนะ
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
I did it last time as well.
ครั้ง ก่อนข้าก็ทำเหมือนกัน เจ้าไม่ตายหรอกน่า
<laughs> You won't die, I think.
ถือเสียว่าเป็นการเพลิดเพลินในการสนทนา กับปีศาจก็แล้วกัน
Consider it a toll for enjoying a friendly chat with a demon.
You...
สารเลวเอ้ย
cursed.
See you soon, my dear.
แล้วเจอกันนะที่รัก เราจะได้เจอกัน อีกแน่นอน
We will meet again. Of that you can be sure.
วางใจได้เลย เอ้าพี่หมี โอ้ย
Bear, are you okay?
เจ้าหมีเจ้าโอเคไหมเนี่ย โอ้ ย
I don't know.
ไม่รู้สิ สิ่งมีชีวิตแปลกๆนั่น
A strange creature tried to kill me.
พยายามจะ ฆ่าฉันน่ะ
Under normal circumstances, I wouldn't worry about you, but right now, Alicia's safety is at stake.
ปกติข้าไม่กังวลเรื่อง เจ้าหรอกนะแต่ตอน นี้ชีวิตของอลิเซียอยู่ในอันตราย ระวังตัวไว้ด้วยนะ สิ่งมีชีวิตในฝันร้ายนี่มันน่า
Please,
กลัวและอันตรายมาก
be very careful. These nightmare creatures are treacherous and dangerous.
ถ้ามีโอกาสก็ฆ่ามันเลย เราไป ต่อกันเลยไหม
If you get the chance, kill them without hesitation. Can you keep going?
ได
Yes, I'm feeling better already.
้ ข้ารู้สึกดีขึ้นแล้ว
Don't worry about me.
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก โอ้ย พี่หมีไหวจริงปะนี่ ตอนนี้ผมยังบังคับไม่ ได้นะ
Hey, you!
เฮ้
You can come out now.
ออกมาได้แล้ว การต่อสู้จบลงแล้วนะ
The fight's over.
I did it!
ข้าทำได้
I defeated the demon boy!
ข้าปราบ เด็กปีศาจแล้ว กูทำต่างหากอันนี้
You did it?
อะไรนะ
All right, all right.
โอเค โอเค
We did it.
เราทำได้
Where is my last wish?
พรสุดท้ายของข้าล่ะ ก็
Here it is.
นี่ไง
How much do I have to drink?
ต้องดื่มมาก แค่ไหนเนี่ยแค่จิบเดียวเหรอหนึ่ง
A sip? A glass?
แก้วหรือหนึ่งขวด
A bottle?
Well, the little boy said.
เจ้าเด็กนั่นบอกว่า
The kid said the stronger the drinker's magic, the more he needs.
ยิ่งมี พลังเวทมากแค่ไหนก็ต้องดื่มมากเท่านั้นน่ะ
Creature as powerful as you will need a lot.
เจ้ามีพลัง มากก็ต้องดื่มมาก ดื่มให้เต็มที่เลย
Drink your fill.
Well said, kid.
พูดได้ดี
I'm so powerful that I'll drink it all,
ข้าทรง พลังมากดังนั้น ข้าจะดื่มให้หมดเลยแล้วกันนะ
just to be sure.
อ้าว ใช่เหรอ ดื่มมากไปแม่งตายหาแน่เลยวะ <laughs> ดูทรงแล้ว
Wait,
เดี๋ยว เกิดอะไร ขึ้นกัน
what's happening to me?
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับข้ากันเนี่ย ข้ากำลังหายไป
So long, jabbering genie.
ลาก่อนเจ้าจินนี่ ปากมากขอให้
Enjoy a few million years of rejuvenation.
สนุกกับอายุยาววัยแสนล้านปีนะ
Bear, you tricked him.
<laughs> เจ้าหมี เจ้าหลอกเขา
Remember, we're still in Alicia's mind.
จำได้ไหมว่าเรายังอยู่ในความคิดของอลิเซียนะ
Is this what you want to teach her?
Don't lecture me.
อย่ามาสั่งสอน ข้า
The moral is clear.
นี่เป็นบทเรียนที่ดีแล้ว
Be careful what you wish for, or you might end up getting annihilated at the hands of a vengeful bear.
จงระวังเรื่องขอ พรไม่อย่างนั้นหมีจะทำร้ายคุณ
I give up.
<laughs> ข้ายอม แพ้
I know you have fur where your brain should be.
ข้ารู้ว่าหัวใจเจ้า มีสำลีแทนสมอง แต่เจ้าก็
Still.
How much longer are you gonna keep this up?
จะยังบ่นอีกนานไหมเนี่ย แล้วจะไปกัน
Instead of wasting time moaning, where to next?
ต่อได้แล้วนะ แทนจะมาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้
We could fly back to the pirate ship and set sail to our next destination.
เราบินกลับไป ที่เรือโจรสลัดได้ นะ แล้วก็
Aye! After passing 3 tests, I deserve a pirate ship of me own!
ใช่ หลังจากการทดสอบทั้ง3 นี้ข้าควรได้มีเรือโจรสลัดของข้าเอง
Arr!
ว้า <laughs> พี่หมีแม่งโคตรดุดันอันนี้ เฮ้ย เราบินไปข้างนอกแล้ว
You've got the hang of it.
เจ้าทรงตัวได้ดีนะ
At this rate, we'll get to the ship in no time.
อีกเดี๋ยวเราก็ไป ถึงที่เรือแน่
Please just keep quiet for once.
เงียบเป็นบ้างไหมเนี่ย พอเจ้าพูดเมื่อไหร่ซวยทุกที
When you talk,
เลยอ่ะ
it usually brings bad luck.
คิดว่าซวยแน่เลย
Just then, a sudden gust of wind blew out of nowhere.
และทันใด นั้น ลมกระโชกแรงก็พัดมาจากบางแห่ง
The fairy dust scattered on the wind,
ผงเวทมนต์ปลิวไปตาม
and the unfortunate bear began to fall.
สายลม และหมีที่โชคร้ายก็เริ่มร่วงลงมา
He fell into the deep blue sea.
เขา ดำดิ่งสู่ทะเลสีฟ้า
Teddy gasped for air.
เท็ดดี้ อ้าปากเพื่อสูด
His fur was soaked through and he struggled to stay afloat.
อากาศ ตัวเขาเปียกโชกและเริ่มจม เขาไม่ทัน รู้ตัวถึงสิ่งที่อยู่ข้างใต้
He hadn't noticed that the ominous black smudge below him was getting bigger and bigger.
มันเหมือนเงามืด ที่ใหญ่ขึ้น และใหญ่มากขึ้น
An enormous and terrible dogfish emerged from the waves and swallowed them whole,
ปลาขนาดมหึมาที่น่าสะ พรึงกลัวโผล่ออกมาจากคลื่น และกลืนกินพวกเขา เข้าไป
before sinking back to the depths of the sea.
แล้วมุด ตัวกลับเข้าสู่ทะเล
Teddy and Lighty found themselves in the dark,
เท็ดดี้และไลตี้พบว่าพวกเขาอยู่ท่ามกลาง ความมืดมิด
fetid belly of the beast.
อยู่ในท้องของสัตว์ร้าย โอ้ อันนี้
Bear, can you hear me?
เจ้า หมีได้ยินข้าไหม
Are you still in one piece?
ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย
Why are you always screaming?
จะตะโกนทำไมเนี่ยข้าไม่เป็นไร
I'm fine.
โชคดีจริงๆเลยอะ
Luckily.
Wait until we get out of here alive before saying that.
รอเราออกไป ได้ก่อนแล้วค่อยพูดแบบนั้นเถอะ โอ้ อันนี้เป็นนิทานเรื่องนี้ปะวะ เรื่องปลาวาฬปะหรือเป็นเรื่องพินอคคิโอวะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่สภาพเมื่อกี้เหมือนจะไม่ใช่ปลาวาฬนะ <laughs> เหมือนเป็นสัตว์ร้ายจริงๆด้วยโอ้ยแล้วมันมืดจัดเลยอะโอ้โห มืดตึ๊บ ปกติแม่ง map สว่างก็หาที่ไปไม่ค่อยจะเจอแล้ว โอ้โห หยีชะมัดเลยในนี้ โอ้ยน้ำย่อย น้ำย่อย อันนี้โอ้โหน้ำหยีมาก หยีสุดๆ เฮ้ยมีมอน ผมรู้สึกว่ามันมีมอนใต้น้ำตัวอะไรแดงๆกัน โอ้ย เดี๋ยวมันมีปลา เดี๋ยวผมว่าตานี้เราจะต้องได้ skill ในการว่ายน้ำมันแน่ๆเลยแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยนี่ไงความบ้าคลั่งว่ะ โอ้โห โอ้โห monster ปลาตัวนี้ตัวโคตรใหญ่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันมีการพุ่ง มันมีการพุ่ง โอ้ย พุ่งสูงไปมันก็โดนทิ่มอ้อ <laughs> กูเกลียดเหลือเกิน แมปอย่างนี้ เดี๋ยว ไอ้นั่นคืออะไรอะแป๊บหนึ่งนะ นี่แน่ อ๋อ ถ้าตีแล้วมันจะหุบหมด ผมว่าหุบเป็นแบบว่าแบบแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งแน่เลยอะช่างมันละกันอันนี้ ไปละ โอ้ย อันนี้เป็นกับดัก โอ้โห เกมนี้แม่งชอบเล่นกับกับดักจังว่าอันนี้ อยู่ยากสุดๆ อันนี้อะไรอีกวะเนี่ย น้ำย่อยเหรอ อะไรก็ไม่รู้ หยี ก้างปลาเต็มไปหมดเลย อันนี้อะไรวะนี่
What in tarnation are these?
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย นั่นน่ะสิพี่ หมี
I've never seen anything like it.
ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบ นี้เลยอะ
Let me take a look.
ขอดูชัดๆหน่อยสิ อะไรวะเนี่ย มีบางคนอยู่ข้างในนั่นน่ะ
Or something.
หรือบางสิ่ง ข้า ว่า
I say we get out of here before we find out.
เรารีบไปจากที่นี่ก่อนที่ถูกเห็นกัน เถอะ อย่าบอกนะเป็นมอน
Hey, don't leave me here!
เฮ้ อย่าทิ้งข้าไว้สิ
Wait for me!
รอด้วย ผมว่าเป็นมอนแน่เลยว่ะ น่าจะเป็นมอนในอนาคต ชัวร์ ปึ๊บ จึ๊บ แล้วในท้องปลานี่มันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
We have a new test form here.
ลูกเอ๋ย เรามีผู้ทดลองรายใหม่มา
Ah! Who said that?
เสียงใครอะ
The procedures can be painful,
อะไรวะเนี่ย มันอาจจะเจ็บปวดหรือเกิดผลข้างเคียงได้แต่ก็เพื่อวิทยาศาสตร์แล้วนะ
and there may be side effects. But it's for science.
อะไรอะ
I think that voice is coming out of that thing.
ข้าว่า เสียงมาจากสิ่งนั้นนะ
Hey, you!
แกน่ะ
I have no intention of being your guinea pig.
ข้าไม่ได้คิดจะมา เป็นหนูทดลองของแกหรอก นะ
The subject is requested to proceed to the test area.
ขอให้ผู้ ทดลองไปยังพื้นที่ ทดสอบ ในทันที
Maybe he can't hear us.
บางที เขาคงไม่ได้ยินเราหรอกมั้ง
Or he's ignoring us.
หรือไม่สนใจพวกเราอะ ใคร มึงเป็นใครฮึ
The test will start shortly.
การทดสอบจะเริ่มเร็วๆนี้ กรุณารอสักครู่
Please wait patiently
และอย่าแตะต้องอะไร
and don't touch anything.
<laughs> อย่าแตะต้องอะไรพี่หมีแตะไปแล้ว เขาหมายถึงแบบนี้เหรอ
Note, the test subject is unable to perform
หมายเหตุ ผู้ ทดลองกระทำ หรือเข้าใจสิ่ง ที่บอกไม่ได้
or understand
แม้กระทั่งคำแนะนำที่ง่ายที่สุด เช่น อย่าแตะต้องอะไร
simple and basic tasks such as don't touch anything.
<laughs> พี่หมีแม่งโคตรกวนเลยอะ
He doesn't sound very nice.
เขาดูไม่ค่อยเป็นมิตรนะ เดี๋ยวให้ข้าช่วยเจ้าเอง
Wait, let me give you a hand.
เฮ้ย ได้หอกเหรอ
What a fright!
ช่างน่ากลัว จริงๆเลยอะ
Looks like we managed to get away again.
แต่เราก็ผ่านพ้นมันมาได้อีกครั้งอะนะ
Don't pop the champagne just yet.
อย่าเพิ่ง ดีใจไปหน่อยเลย จำเรื่องไข่ก่อน หน้านี้ได้ไหม
Remember the eggs from before?
สิ่งที่อยู่ที่นี่มันจะฟักออกมา แน่นอน
Whatever was in there has hatched.
เอาชิบหายแล้วเจอเอเลี่ยน อะไรวะเนี่ยหอกว่ะเฮ้ย กด X เพื่อทิ่มแทงเดี๋ยวก่อนนะ skill X เอ้า จากดาบคู่กลายเป็นหอกไปแล้วอันนี้ เอาแล้วโคตรเท่ นี่โจ๊ะโจ๊ะ เว้ยหอกก็ดีนะฮะเนี่ยทำไปเล่นไป ไอตัวก้างปลาพวกนี้มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวมันโป๊ะโจ๊ะโจ๊ะอะไรล่ะฮะ
The subject has failed the socialization test.
ผู้ทดลองล้มเหลวในการ ปฏิสัมพันธ์ ผู้ทดลองเป็นภัยคุกคาม
The subject is extremely violent.
และทำลายลูกแท้ๆของข้าโดยไม่ลังเล
It attacked my real children without hesitation.
ก็ตอนแรกเองไม่คุยกับฉันก่อนอะ
Real children.
ลูกแท้ๆเหรอ
Those monsters.
ตัวประหลาดพวกนี้นะ
Please proceed to the next test area.
กรุณาไปยังพื้นที่ทดสอบถัดไป เฮ้ยมันนิทานเรื่องอะไรวะเนี่ยทำไมมันแบบดูน่ากลัวดูน่าขนลุกแปลกๆจึ๊บโอ้อันนั้นอะไรอ่ะโอ้ยโดนเลย อันนั้นอะไรวะน่ะ อ๋อเป็นที่ห้อยไม่รู้ไปตรงไหนอ่ะเราเดินตรงๆไปก่อนละกันนะอันเนี้ยไม่ค่อยอยากอยู่ในแมปนี้นานเลยอ่ะมันค่อนข้างจะน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมันจะมาตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ อันนี้เป็นประตู
Unauthorized personnel
ผู้ไม่เกี่ยวข้อง
are requested to leave the restricted area.
กับการทดลอง กรุณาออกจากพื้นที่นี้ อ้าวบอกให้ออกก็ไปสิฮะอย่างเงี้ยเฮ้ย มัน ไป บ่ได้แสดงว่าเรายังมาในส่วนนี้ไม่ได้นะฮะ เฮ้ยข้างล่างนี้มี monster อยู่เฮ้ยอะไรวะน่ะ นี่โอ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันเก่งเหมือนกันนะนี่ โอ้ในนี้มันอีมากเลยอ่ะ ไม่อยากอยู่ในนี้นานเลยอ่ะแป๊บนึงนะ โอ้ยอันนี้กับดักนี่ว่าลืม นี่แน่นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งมีการ jump scare <laughs> ดู นี่แน่โอ้โห เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยหัวปลา โอ้โห ว่ายว่ายล่วงกันเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันกระโดดได้มันกระโดดเกาะกำแพงได้อีกต่างหากทิมเลย โอ้ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวมันปล่อย laser beam ได้ด้วยอันนี้นี่แน่ laser beam เหรอ ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือรอดแม้แต่ตัวเดียว
Preparations for the second test
เตรียมการ สำหรับการทดสอบที่ 2เสร็จสิ้นเฮ้ยสู้กับมอน
almost complete.
Please tell me he's not going to wake this thing up.
บอก ข้าทีว่าเขา ไม่ได้คิดที่จะปลุกสิ่งนี้ขึ้นมา
Second test
ดำเนินการทดสอบ
in progress.
ที่2เอาแล้วเอามูแมลงผมไปกินไม่เข้าไม่เข้าโอ้โห จัดการมันด้วยทุกสิ่งที่มีเลยฆ่ามัน โอ้ยมันตีหลังได้ด้วยนี่เนี่ยดูเหมือนว่าเราทำอะไรมันไม่ได้เลยอะ
I figured that out myself.
ข้ารู้อยู่แล้วนะอย่ารบกวนสมาธิดิ
Now let me focus.
โอ้โหแม่งมันกระจุย
Oh, bear of little
เจ้าหมีข้ารู้แล้วว่า
concentrate.
พอเห็นอาวุธของเจ้าเป็นแสงเหมือนดาวให้เจ้าโจมตีมันสุดแรงเลยชาร์จการโจมตีที่ทรงพลัง อ๋อนี่ไงกด B ค้างค้างค้างสุดค้างสุด แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อแล้วปล่อยเหรอ โอ้โหโอ้โห นี่แน่โอ้ยเรียบร้อยโอ้
Subject can only communicate through violence.
ผู้ทดลองสื่อสารด้วยความรุนแรง
Its strength is disproportionate to its size,
เท่านั้น พลังของมันไม่ สมส่วนกับขนาดตัวและดูเหมือนว่าจะใช้
and it seems to know how to use some kind of magic.
เวทมนต์ได้จำเป็นต้อง ทดสอบร่างกายเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจในธรรมชาติของมันก่อนที่จะ
Further physical tests will be required.
ทำการผ่าตัด เฮ้ยมันจะผ่าตัดเราอะไรวะนี่ ชาร์จโจมตีหนักว่ะ อ๋อมี skill ใหม่เข้ามานะฮะนี้ อะไรวะมันจะผ่าตัดเรามันเผยไตอย่างนี้แย่แล้ว แล้วใครจะให้ผ่าตัดละฮะ ไม่ได้และจังหวะนี้มันดูถูกกันเกินไปชัดๆเฮ้ยผมว่าไอ้ชาร์จหนักเนี่ยน่าจะทำลายประตูนี่ได้ชัวร์ ชัวร์เชื่อไหม ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ โอ้ยได้ใครบอกไม่ได้ต้องชาร์จแบบเต็มๆเลยฮะแบบเต็มข้อล่อเต็ม max โจะขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนสุดปุ๊บแล้วก็ซิ่งขวาปุ๊บ เรียบร้อยชาร์จง้างเต็มข้อ อุ้ยมันน่าจะมาเชื่อมกับตรงแรกตรงทางตรงแรกแน่เลยที่แบบว่ามันบอกว่าห้ามไป เอ้ยห้ามเข้าก็เข้าเลยอันเนี้ย โอ้โหมันมืดมากเลยในเนี้ย ผมอยากออกจากแมปนี้แล้วอะ เฮ้ยมันมาเต็มเลย เฮ้ยพี่แน่นมา โอ้เดี๋ยว เอาไอ้ตัวลูกกระจอกนี่ก่อนแล้วกันฮะ โอ้ยเดี๋ยวผมพุ่งไปโดนแม่งเลยผมพุ่งไปโดนมันเฉยเลย พี่แน่นเจอผม นี่แน่เรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวตอนมันตายแล้วมันล้มทับนี่คือก็โดน damage อะไรวะนี่ เขี้ยวนั้นมันจะพุ่งมาไหมเนี่ยเว้ยมันโอ้โหตอนรอแม่งมันไม่อันเนี้ย แล้วโอ้ยแล้วทำไงชิบหายแล้วแย่แล้ว <laughs> ผมไม่มี mana ฟื้นเลือดแล้วอ่ะเนี่ย โอเคเว้ยยังรอดอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหไอ้ฟันพวกนี้แม่งมัน <laughs> ไอ้ฟันพวกนี้นี่แบบมันขึ้นจนแบบไม่มีที่ยืนเลยอ่ะเกมนี้นี่แม่งโหดร้ายชิบหายแม่งแบบใส่จัดเต็มกับกับดักมากเลยอ่ะคือแบบไม่ได้ตายกับมอนตายกับกับดัก เนี่ยยังไงแม่งพุ่งไปก็ต้องโดนอ่ะเราวิ่งไม่ทันอ่ะเนี่ย <laughs> เราวิ่งไม่ทันอ่ะ หรือว่าผมต้องเอา perk พุ่งไกลมาวะน่าจะใช่แน่เลย อ่ะโอเค รอมันอันนี้ โอเค อ่ะอันนี้มีล่วงไหมมีดับไหมโอเคล่วงแล้วหายแล้วหายแล้ว โอ้โหโอเคแม่ง อันนั้นมีนางฟ้าฟันน้ำนมอีกแล้ว
First physical test.
การทดสอบทางกายภาพแรก
Target shooting.
การยิง
Bear, finally a fun test!
เจ้าหมี นี่แหละการ ทดสอบที่สนุกที่สุดอะแต่เราจะต้องยิงอะไรอะ
What should we aim for?
Don't you get it, Lightbulb?
ยังไม่เข้าใจหรือไงเจ้าหลอดไฟเรานี่แหละคือเป้า
We're the target.
โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวต้องน่าจะยิงให้มันอันนี้แน่เลยเหลือเลือดหลอดสุดท้าย เลือดหลอดสุดท้ายก็ตายเลยฮะเนี่ย <laughs> โอเคดีนะยังมาเกิดตรงนี้ มาเอาใหม่ฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันจะเจาะโอ้โหมันทำลายทุกอย่างทิ้งเลยวะโอ้โหแล้วน้ำพวกนี้แม่งโดนคือแบบโดนทีนี่คือแบบอันนี้เลยอะ มายังโอ้โหมาแล้วจริงแต่คือแบบ เดี๋ยวผมต้องทำอะไรวะอ๋อถ้าเกิดว่าฆ่า fairy ได้ปุ๊บก็จะได้ละอองมา จึ๊บ ต้องฆ่า fairy ต้องฆ่า fairy ไปเรื่อยๆมายังโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมาได้ละออง fairy มาอีกแล้ว มายัง โอ้โหกูโดน แม่งเอ้ยมาได้เวลากูกระทืบมึงแล้วมายิงมาอีกทีนึงมึงไปไหนเอา ร่างมันหนามากเลยอะ สำหรับอาวุธของเราเราต้องหาวิธีอื่นนะจริงเหรอ คือเราชาร์จอันนี้ได้ไหมอุ้ยชาร์จขวานก็ไม่ได้แย่แล้วหาวิธีอื่นแสดงว่าต้องตัดสายแน่เลยนี่ไง
The subject has no fatal injuries or notable side effects.
บาดแผลร้ายแรงและผลข้างเคียง อื่นๆ ไม่มีใครเห็น
Is this the result of its physical construction?
จากผู้ทดลอง เป็นเพราะโครงสร้างของร่างกายมันหรือไม่ จำเป็นต้องมีการทดสอบเฉพาะและละเอียดถี่ถ้วน
This calls for specific and
โอเคมาถึงจุด save ตรงนี้สักทีนะผมนะโอเคผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเกม The Darkest Tales นะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรครับผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม